คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามเบิ่งเด้อ
เปิดมิติใหม่ของเกมสล็อตในรูปแบบ ทรี ดี จากค่าย pgslot กับภาพกราฟิกที่เหนือชั้น สวยสมจริงไม่มีกระตุก เล่นได้บนมือถือทุกระบบไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม แจ็คพอตแตกไม่อั้น เล่นง่ายได้เงินจริง พร้อมให้คุณมาสัมผัสแล้วที่ห้องเกมฮอลล์ยูฟาเบตคลิกเลย
ดีจ้ามื้อนี้มาพบกับหนูหิ่นพันล้านกันอีกแล้วนะจ้ามื้อนี้หนูหิ่นจะพามาเล่นสล็อตเกมใหม่เกมผู้พิทักษ์แห่งน้ำแข็งและไฟเนาะจ้าค่าย pg เนาะจ้าเฮาก็กดเริ่มเข้ามาที่เกมกันเลยจ้า เฮาเริ่มกันที่เกมเลยจ้า มื้อนี้หนูหิ่นเอาทุนมาสองร้อยเนาะจ้า อ้าวเฮาก็สิมาปรับเบท ลงเนาะจ้า ต่ำสุดอยู่สี่บาทเนาะจ้าอ้าวแล้วเฮาก็สิมาปรับเทอร์โบเนาะจ้าเพิ่มแล้วก็มาปรับรอบจ้ะสิบรอบไปกันก่อนจ้ะอ่าเริ่มหมุนเลยจ้ะ อ่าเฮามาเบิ่งจ้ะ เฮาปรับสิบรอบนี่จะ ทุนรางวัลเพิ่มขึ้นบ่ ได้รางวัลแตกบ่จ้ะ เบิ่งกันไปจ้ะคูณขึ้นมาเรื่อยๆเนาะจ้ะถ้าได้รางวัลจ้ะอ้าวเข้าฟรีสปินจ้ะสิบห้ารอบจ้า อ่าพอจะเปิดเกมขึ้นมาก็ได้ฟรีสปินแล้วเนาะจ้ะสิบห้ารอบจ้ะเฮามาเบิ่งจ้ะฟรีสปินสิบห้ารอบมันสิมี รางวัลคูณตัวคูณแล้วก็รางวัลอ่ะ หมุนฟรีนำเด้อจ้ะข้างบนจะเป็นแบบถ้าเราได้รางวัลก็จะได้หมุนฟรีจ้ะ ข้างล่างเราก็เป็นแบบคูณนะจ้ะ คูณเงินรางวัลจ้ะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจ้ะเบิ่งกันไปจ้ะ พอเราสิได้เพิ่มขึ้นจักบาทจ้ะอ่า เพิ่มขึ้นมาแล้วจ้ะ อ้าวเนี่ยได้เพิ่มถ้าได้รางวัลก็จะได้เพิ่ม ไอ้รอบหมุนมาค่ะ และอันนี้ก็จะได้ตัวคูณขึ้นเรื่อยๆถ้าได้สองก็คูณห้าคูณสิบขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้ะ มาเบิ่งกันจ้ะ เหลือหกรอบเนาะจ้าอ้าวได้คูณอีกแล้วจ้ะ อ่ายี่สิบสี่คูณสองไปเลยเนาะจ้ะ เบิ่งไปยาวๆจ้ะได้คูณอีกบ่จ้ะ เพิ่มขึ้นอีกจ้ะ เบิ่งกันไปจ้าจ้ะ ได้คูณอีกบ่คูณอีกจ้ะคูณอีกสองบาทคูณเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆเนาะจ้ะ เป็นเกมใหม่ของค่าย pg เนาะจ้ะ อ้าวเฮามาเบิ่งมื้อนี้นะคูณห้าคูณสิบเนาะจ้ะ มาเบิ่งจ้ะรางวัลรวมกันทั้งหมดเฮาจะได้จักบาทเนาะจ้ะ เพิ่มขึ้นมาจ้าได้เบิ่งจ้าเบิ่งรางวัลรวมทั้งหมดเนาะอันนี้เป็นเกมใหม่ของค่าย pg เพิ่งเล่นเนาะจ้าเฮามาเบิ่งจ้ามื้อนี้เฮาว่าเล่นฟรีสปินมื้อนี้รางวัลทั้งหมดได้จักบาทจ้ามาเบิ่งกันจ้าตอนนี้ได้สองร้อยแปดสิบห้าบาทแล้วก็มาเบิ่งรางวัลรวมทั้งหมดเลยเนาะจ้ารวมทั้งหมดสิบหกรอบเนาะจ้ารวมทั้งหมดสามร้อยยี่สิบสามบาทจ้าโอ้มื้อนี้เฮาก็ได้เพิ่มขึ้นมาแล้วจ้าเป็นสี่ร้อยเก้าสิบหกบาทเนาะแล้วเฮาก็มาเบิ่งจ้าว่าเฮาเล่นต่อเฮาสิได้เพิ่มขึ้นอีกบ่คูณขึ้นอีกบ่เนาะจ้าฝากถึงท่านใดที่อยากสมัครเข้ามาเล่นเกมนำเฮาเด้อจ้าบ่ผ่านเอเย่นต์เด้อจ้าเฮาทิ้งลิงก์ไว้ให้เด้อจ้าด้านล่างที่ปักหมุดไว้ให้จ้าเข้ามาสมัครกันได้เด้อจ้าอ้าวเฮาก็มากดกันไปต่อเนาะจ้าเล่นกันไปต่อว่าสิเฮาสิได้เพิ่มขึ้นบ่ได้เงินค่ากับข้าวบ่มื้อนี้สิได้เพิ่มขึ้นอีกบ่เนาะจ้าเพื่อว่าสิได้อีกจักหน่อยเนาะจ้าอ้าวเฮาก็มาปรับอีกไปอีกสิบรอบเนาะจ้าอีกจักสิบรอบแล้วจ้าเบิ่งกันจ้าอีกสักสิบรอบเฮาสิได้เพิ่มขึ้นมาอีกบ่อ้าวตอนนี้ก็ได้คูณขึ้นมาแล้วจ้าอ่าตาเข้าคูณขึ้นมาได้เก้าสิบหกเนาะจ้าไปกันต่อจ้าเหลืออีกเก้ารอบจะไปกันต่อเบิ่งกันจ้าเขาบ่บานเขาได้เรื่อยๆอยู่เนาะจ้าเหลือห้ารอบจ้าได้เพิ่มขึ้นมาอยู่จ้าอ้าวได้แปดคูณสองสิบหกอืมมันถ้าเราได้มันก็สิคูณคูณขึ้นเรื่อยๆแล้วจ้ารอบสุดท้ายแล้วจ้ามาเบิ่งรอบสุดท้ายจ้าคูณสองรอบสุดท้ายอ้าวเฮามาเบิ่งรอบสุดท้ายจ้าอ้าวมื้อนี้เฮาก็ได้เงินรวมทั้งหมดมาแล้วเนาะจ้าห้าร้อยห้าสิบสองบาทเนาะมื้อนี้หนูหินก็เอาทุนมาสองร้อยเนาะก็ได้กำไรสามร้อยกว่าบาทเนาะจ้าได้พอค่ากับข้าวแล้วมื้อนี้หนูหินก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ามื้อใหม่ค่อยเข้ามาเล่นกันใหม่เนาะจ้าได้แล้วก็ถอนออกเนาะจ้าแล้วค่อยเข้ามาเล่นใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูหินได้เฮ็ดคลิปคลิปต่อไปในเด้อจ้าขอบคุณเว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการค่ะ